กดซื้อปุ๊บนี่นะครับผมมันจะลบ2ล้านนะทุกคนลบ20ล้านอะไรเงี้ยแล้วก็ทำการซื้อท่าเต้นอีกอันหนึ่งนะทุกคนนะอีกอันหนึ่งนะครับผมนี่อันนี้ กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ สวัสดีครับวัยรุ่น Cpm ทั้งหลายวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาทำการสอนปั๊มทองปั๊มเงินแบบใหม่นะครับผมให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สอนสร้างรหัสด้วยนะครับผมเผื่อน้องๆหลายคนยังสร้างรหัสไม่เป็นนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในรหัสใหม่นะครับผม ID ใหม่นะที่ลุงทำขึ้นมานะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ใส่ ID นะเดี๋ยวไปดู ID นะครับผมแล้วก็จะแจกไปเลยนะครับผมสำหรับที่คนที่ดูคลิปนี้นะก็จะรู้นะครับผมว่า ID มันคืออะไรนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวปั๊มเงินปั๊มทองเสร็จแล้วก็แจกไปเลยนะครับ ID เนี้ยนะครับทุกคนโอเคไปเริ่มกันเลยครับผม let's go ต้องมี GG ด้วยนะครับลุงยังไม่ได้เปิด GG นะ ตอนอื่นนะครับเรามาทำรหัสก่อนนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามานะครับผมแล้วยังสร้างรหัสไม่เป็นหรือแบบคนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยอันนี้คือเข้ามาเล่นแล้ว ยังไม่ได้สร้างรหัสใช่ไหมอันนี้มันยังเป็น ตรงนี้ยังเป็นชื่อคำว่า player อยู่นะครับผมเป็นรหัสที่แบบสุ่มเข้ามานะครับยังไม่เป็นรหัสที่แบบเป็น ID ที่เราแบบสามารถ login แล้วก็ logout ออกแล้วก็ login เข้ามาใหม่ได้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาทำการใส่รหัสนะทุกคนกดที่รูปฟันเฟืองนะทุกคนนะ มีเฟืองแล้วก็กดมาที่ Save Pocket นี้นะครับผม เข้ามาตรงนี้นะครับผมนี่ อันเนี้ย Sign up คือการสมัครนะครับผมสมัครเพื่อสร้าง ID นะใช้อีเมลแล้วก็ password 2อัน password 2อันนี้นะครับผมแล้วก็ส่วน Sign in เนี่ยสมมติเรามีรหัสแล้วเราก็จะ logout ออกแล้วก็มา Sign in ก็คือเอารหัสเข้ามาใส่ตรงนี้นะครับผมเอารหัสที่เรา login ไว้ที่เราสร้างไว้เนี่ยมาใส่ Sign in ตรงนี้ก็จะกลับมาที่รหัสเดิมของเรานะครับผมอ่ะโอเคครับผมมาสร้างรหัสกันเลยนะครับผมอ่ะเอาละครับเรียบร้อยนะครับผมเราสร้าง ID เสร็จแล้วนะทุกคนเป็นอีเมลใหม่นะทุกคน PECHA นะครับผมแล้วก็2537ส่วน password นะครับผมเดี๋ยวไปดูใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวไปสุ่มตัวเลขกันนะผมลุงจะใส่ตัวเลขไม่ครบแล้วก็ไปสุ่มเอาใครที่สุ่มได้ก่อนอะไรก็เอาไปเลยนะครับผมรหัสนี้นะสามารถเปลี่ยนอีเมลได้นะเปลี่ยนรหัสได้นะน่าจะเปลี่ยนได้นะครับผมอ่ะ โอเคครับผมเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมไปทำการปั๊มกันเลยนะครับผม let's go อ่ะนี่อันนี้ก็ลุงก็จะพิมพ์ เป็น ID นี้นะเป็นชื่อนี้นะอ่ะ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็น ตอนนี้รหัสนี้นะครับผมก็เป็น ID เรียบร้อยแล้วทุกคนนะนี่สามารถ นี่ไหมมันจะเป็น ID เราสามารถเอา ID นี้ไปล็อกอินได้เลยนะครับผมอ่ะ โอเคครับผมเราจะมาปั๊มเงินกันนะครับผมเราไปปั๊มเงินด้วยท่าเต้นที่มันเป็นท่าเต้นนะทุกคนนะปั๊มเงินแบบใหม่ที่เป็นท่าเต้นนะทุกคนเข้าไปที่ท่าเต้นเลยตรงนี้ นะครับผมท่าเต้นเราจะเห็นท่าเต้นอันสุดท้ายไหม500กับ100อันนี้100อันนี้500นะทุกคนนะเราจะใช้2อันนี้ในการปั๊มหานะทุกคนนะ เราก็ เข้า GG เลยนะครับผมเข้า GG เลยทีนี้เราก็ค้นหาตัว Divert นะครับผม เข้า GG แล้วก็กดนี้นะครับผมแล้วก็กดตั้งค่าตัวล่างนี้ แล้วก็ค้นหาด้วยคำว่า 500 นะตัวด้วยตัว Anonymous นะทุกคนนะ Anonymous นะAnonymous กดบันทึกนะผมก็เช็คก่อนนะว่าเราไปใส่2ตัวหรือเปล่าบางคนบอกผมทำได้ทุกอย่างแต่เนี่ยเห็นไหมเรายังไม่กดติ๊กออกตรงนี้นะครับผมอันนี้ลุงแบบมาแบบละเอียดเลยนะเราบอกน้องบอกว่า ผมทำเหมือนลุงทุกอย่างนะครับแต่ค้นหาไม่เจอนะครับบางทีเราลืมกดติ๊กออกนะทุกคนนะต้องติ๊กออกให้หมดนะตรงนี้ข้างล่างออกให้หมดนะถ้าเราจะปั๊มเงินถ้าเราทำไม่พีก็ติ๊กอันล่างนะทุกคนนะอันนี้ ปั๊มเงินนะครับผม บันทึกนะครับผมกดค้นหาด้วย500นะทุกคนนะแล้วก็กดจุดลูกน้ำล่างอย่างนี้แล้วก็100กดค้นหาเลยด้วยตัว D-verb นะครับผม D-verb 500กับ100นะ โอเค เปิดออกมานะครับผมมันจะเจอตัว100นะทีนี้เราก็มาแก้ไขนะผมหรือจะดูก่อนได้นะเราจะค้นหาเจอตัวนี้นะครับผมกด GG ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราจะแก้ไขด้วยการใส่คำว่าลบนะทุกคนนะลบ2 2แบบเยอะๆไปเลยลบ2ล้านอะไรอย่างเงี้ยแหละใส่ศูนย์ไป7ตัวนะทุกคนนะ7ตัวพอมันจะเยอะเกินนะ อันนี้แบบมาง่ายๆเลยนะทุกคนนะทีนี้เราก็กดใช่นะครับผมทีนี้เราก็กด back กลับไป back กลับไปที่ไอตัวนี้นะครับคนซื้อของแล้วก็ back กลับมาที่ท่าเต้นนี่ทุกคนมาแล้วทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นลบ200,000นะทุกคนเอ้ยลบ2ล้าน คือทุกอย่างนะครับทุกคนทุกอย่างที่ มันเป็นค่า500กับค่า100เนี่ยมันจะลบ2ล้านนะทุกคนนะให้เราทำการซื้อนะทุกคนนะซื้อท่าเต้นนะ2อันล่างนี้หรือว่าแค่2อันนะทุกคนนะ ดูนะครับผมซื้อท่าเต้นก่อนนะครับผมกดซื้อปุ๊บนี่นะครับผมมันจะลบ2ล้านนะทุกคนลบ20ล้านอะไรเงี้ย แล้วก็ทำการซื้อท่าเต้นอีกอันหนึ่งนะทุกคนนะอีกอันหนึ่งนะครับผมนี่อันนี้ กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บนี่เอ้ามันเป็นลบ4ล้านนะ เดี๋ยวดูทุกคนนะ มันตอนนี้มันยังแก้ไม่ได้นะทุกคนนะเห็นไหมมันกลายเป็นติดลบแล้วติดลบ4ล้านอ๋อมันแก้ไขไม่ได้ทุกคนลุงแต่ว่าสามารถซื้อ ซื้อชุดได้นะทุกคนนะซื้อชุดได้ทุกคนมันซื้อชุดได้ไหมซื้อได้ทุกอย่างเลยยกเว้นซื้อได้ทุกอย่างนะทุกคนลุงตอนนี้ลุงยังแก้ไม่ได้ไหมมันยังติดลบเนี่ยตอนแรกกันทำได้นะทุกคนนะเอาไปมาติดลบนะ เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม เวลาเราซื้อชุดใช่ไหมปุ๊บทองมันจะเพิ่มเห็นไหมซื้อปุ๊บทองมันเพิ่ม ซื้อปุ๊บทองมันเพิ่มเห็นไหม ก็ ยังแก้ไม่ได้นะทุกคนนะทองตัวนี้นะผมยังปั๊มไม่ได้นะเรามาลองซื้อรถนะผมซื้อรถที่เป็นรถทองนะกัน นะครับผมดูซิว่าจะซื้อได้หรือเปล่านะครับผม ซื้อรถที่เป็นทองเนาะมาดูรถบัสแล้วกันดูดิ ซื้อได้ไหมนะครับผมนี่นะ ปุ๊บเนี่ยซื้อไม่ได้นะทุกคนนะ คือตอนนี้ยังแก้ไม่ได้นะทุกคนนะก็ลุงหาวิธีอยู่ แต่ว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งคือโลกไม่หายนะทุกคนนะเห็นไหม World Sale อ่ะขายโลกอ่ะขายรถในโลกก็ไม่หายนะทุกคนนะ เข้าไปดูนะครับผม เข้าไปได้นะ คืออันเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือโลกไม่หายแต่ว่าเราจะซื้อรถโลกได้ไหม นะครับผม อ่ะลองกดซื้อดูสักคันนะซื้อได้ไหมรอสักครู่อ่ะซื้อไม่ได้นะทุกคนนะคือปั๊มทองแล้วชุดปั๊มได้นะถ้าคนติดแต่ทองติดลบ แต่ว่า ยังไงอะซื้อรถในโลกไม่ได้นะทุกคนแต่โลกไม่หายนะ เนี่ยไม่หายนะทุกคน ก็ ลองไปทำตามกันดูได้นะครับผม <laughs> ตอนนี้ลุงยังแก้ปัญหาไม่ได้นะทุกคนลุงก็เลยยังไม่ทำคลิปนะจะทำคลิปออกมาให้มันดีที่สุดนะคือบางคลิปอะลุงแบบอยากทำนะแต่มันทำไม่ได้อะอย่างคลิปเนี้ยลุงก็ไม่อยากจะลงนะเพราะทำไม่ได้ลุงอยากจะลบคลิปทิ้งแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีคลิปลงมันก็ต้องลงไปก่อนก็มาบอกปัญหานะครับผมในการปั๊มทองติดลบนะเดี๋ยวมา คลิปหน้านะครับผมเราจะมาแก้ไขในการทำทองติดลบนะ แต่ว่าเซลล์โลกก็ยังมีอยู่นะแบบนี้นะ ก็ลองดูได้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมอีกอย่างหนึ่งถ้าใครอยากปั๊มเงินก็ได้อ่ะ ลุงจะสอนปั๊มเงินอีกติดท้ายด้วยนะครับผมก็ ใครที่ปั๊มทองติดลบแล้ว ปั๊มเงินไม่ได้ใช่ไหม อ่ะมาดูกันปั๊มเงินนะครับผมแบบง่ายๆเลยนะทุกคนกดเข้าไปที่รูปธงนะแล้วกดไปเข้าที่ด่านแรกนี้เข้าที่รูปธงนะครับผม เข้าด่านแรกนี้ แล้วก็เข้าด่านที่2อันนี้ เข้าไปแล้วก็กด GG ขึ้นมานะครับผม กด GG ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนค่าก่อนนะครับผมนี่เป็นค่าเป็นตัว Anonymous นะนี่แล้วก็กดค้นหาคำว่า40นะทุกคนแต่ว่าเปลี่ยนค่าตัวนี้ด้วยเป็นตัว F4 นะ กดค้นหาเลย40นะทุกคนไม่เจออะไรไม่เป็นไรเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แก้ไขตัว40นี้ให้เป็น999ครับผม97ตัวนะนี่กดใช่เลยทีนี้เราก็กดพับเก็บแล้วกด Other Level อันที่2ปุ๊บแล้วกดด่านแรกนะทุกคนนะด่านแรกนี้แล้วกดเล่นอันแรกไม่ติดไม่เป็นไรรู้สึกว่ามันที่มันไม่ติดเพราะอะไร ปัญหาในการทำไม่ติดเพราะว่าเราเคยใช้เงินในการซื้อรถไปแล้วนะทุกคนนะการหาค่าก็เลยเพี้ยน เราก็เลยออกมาใหม่ก็ได้นะครับผมออกมาแล้วก็ทำใหม่นะครับผมเข้าด่านที่2แล้วก็เหมือนเดิมค้นหา40เหมือนเดิมจนกว่าจะเจอครับผมบางทีมันค่ามันหาไม่เจอนะทุกคนนะ แล้วก็หาค่าไป97ตัว 2 2 4 6 7 8อ่ะ กดใช่ กดทับลงไปกด Enter กดดันแรกกด เนี่ยเจอแล้วทุกคนนะได้แล้ว อันนี้คือการปั๊มนะครับผมเนี่ยเราจะเล่นแค่2ครั้งพอเพราะว่าเงินมันจะเกิน50ล้านไปมันจะกลายเป็นติดลบมันจะกลายเป็นศูนย์นี่นะครับผมเงินก็ได้50ล้านแล้วเราก็เอาเงินนี้ไปซื้อคือตอนนี้เงินติดลบนะครับผมเราไม่สามารถซื้อรถในเกมได้นะทุกคนนะเห็นไหม แต่เราก็เอาเงินพวกนี้ปั๊มเงินพวกนี้ซื้อรถพวกนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้เอาซื้อไม่ได้เหมือนกันนะ ทีนี้เราซื้อไม่ได้เลยทุกคน โชคร้ายไปก็เราไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปซื้อรถในเกมก็ได้นะทุกคนนะเอาเงิน50ล้านเนี่ยไปซื้อรถในเกมที่คนเขาเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมแล้วก็ไปซื้อรถในเกมมาเล่นกันได้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็มาประมาณนี้ทุกคนมาแก้ปัญหาทองติดลบนะอันนี้ การแก้ปัญหาเนี่ยมันยังแก้ไม่ได้นะทุกคนนะตอนแรกอะทำได้แล้วนะทุกคนนะ พอไปมาปุ๊บ ไปซื้อซ้ำอีกทีหนึ่งทองกลายเป็นทองติดลบ นะครับผมโอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม กับการ สร้างรหัสแล้วก็ปั๊มทองแล้วทองติดลบนะครับผมแล้วก็มาปั๊มเงินเขียว โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ